นี่คือ 5 อาการที่บ่งบอกว่าคุณอาจป่วยเป็นโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้านะครับ พบว่ามีประชากรที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าถึง 30% ของประชากรทั้งหมดบนโลกนี้นะครับ นั่นแปลว่าโรคซึมเศร้าอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะครับ และนี่คือ 5 ข้อครับที่คุณสามารถเช็คตัวเองได้ว่าคุณเข้าข่ายการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า แต่ก่อนไปฟังกันนะครับ ฝากกด follow ช่อง Mighty Channel ใน TikTok ด้วยนะครับ ข้อที่ 1 ครับ ตลอดทั้งวันคุณรู้สึกเศร้า หรือว่าหงุดหงิดตลอดเวลาหรือเปล่า ขณะที่คุณใช้ชีวิตประจำวันนะครับ คุณมีอาการหงุดหงิดตั้งแต่เช้าจดเย็น หรือว่าคุณรู้สึกเศร้าในบางเรื่องโดยที่บางทีมันอาจจะไม่มีเหตุผลในการเศร้าก็ได้นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเป็นแบบนี้นะครับ ให้คุณชั่งใจไว้ก่อนว่าคุณอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับ ข้อที่2ครับ หลายๆ คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับ มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยค่าตลอดเวลาครับ ให้คุณสังเกตตัวเองนะครับว่าเวลาคุณทำงานอะไรก็ตาม หรือว่าทำงานอดิเรก หรือว่าใช้ชีวิตปกตินั้น คุณรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่ากว่าคนอื่นหรือเปล่า ถ้าคุณมีการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วรู้สึกด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมายเลย ให้คุณชั่งใจไว้ครับว่าคุณอาจป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ข้อ3ครับ คุณเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวันหรือเปล่า ทำไมความสุขมันหายากเหลือเกิน ข้อนี้นะครับเป็นข้อที่สังเกตได้ง่ายๆนะครับว่าปกติแล้วเวลาคุณมีความสุขกับอะไรนั้น ความสุขตรงนั้นมันหายไปหรือเปล่า เช่น คุณอาจจะชอบดูหนังนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งคุณดูหนังเนี่ยคุณก็กลับรู้สึกว่าไม่อยากดูมันแล้ว แล้วรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับสิ่งนี้เลย ให้คุณสังเกตตัวเองนะครับว่าคุณอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เพราะบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณเคยมีความสุขกับมัน คุณอาจจะไม่มีความสุขกับมันอีกแล้วก็เป็นได้ ข้อที่4ครับ ข้อนี้สำคัญมากนะครับ สังเกตได้จากพฤติกรรมการบริโภคนะครับ4ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเบื่ออาหารและอยากอาหารน้อยลงโดยที่ไม่มีเหตุผลนะครับ ให้คุณชั่งใจว่าคุณอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เพราะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลต่อความอยากอาหารของคุณด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบทานอาหารมากๆ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณรู้สึกไม่อยากอาหารเลย แล้วก็เป็นติดต่อกันเป็นอาทิตย์เนี่ยให้คุณสังเกตตัวเองนะครับ แล้วก็กลับมาเช็ค 3 ข้อบนนะครับว่าคุณมีอาการเหล่านั้นพ่วงด้วยหรือเปล่า และข้อ 5 นี้จะเป็นข้อที่บ่งชี้และก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าคุณอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า นั่นก็คือว่าคุณไม่อยากจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากมีชีวิตอยู่ หรือว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตฉันมันไร้ค่าไร้ความหมาย ให้คุณชั่งใจนะครับว่าคุณอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ก็ทั้งหมดที่พูดมานี้นะครับ ผมเป็นข้อมูลที่เป็นทางการแพทย์นะครับ และผมอยากจะแนะนำว่าถ้าหากว่าคุณพบว่าตัวเองมีอาการเหล่านี้มากกว่า 2 สัปดาห์เป็นต้นไปนะครับ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือจิตแพทย์นะครับ แล้วก็โรคซึมเศร้านี้นะครับสามารถรักษาได้นะครับ ถ้าคุณรู้เร็วนะครับ แล้วก็ไปพบแพทย์พบจิตแพทย์นะครับแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่ากำลังใจจากคนรอบข้างนั้นมีส่วนในการช่วยเหลือคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับ และถ้าเกิดว่าคุณมีอาการซึมเศร้านะครับ พยายามอย่าอยู่คนเดียวนะครับ พยายามปรึกษาเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวนะครับกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังเป็นโรคนี้อยู่ หรือว่ามีสภาวะที่ใกล้เคียงนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆผมก็เคยมีอาการแบบนี้เนาะเป็นภาวะซึมเศร้าแต่ยังไม่ถึงกับเป็นโรคก็พยายามปรับตัวหากิจกรรมที่มันรู้สึกว่าเราทำแล้วมีความสุขแล้วก็อย่าคิดมากอย่าอยู่คนเดียวเยอะคือถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอะไรทำเงี้ยบางทีเราอาจจะมีอะไรให้มันหยิบจับแล้วเราจะโฟกัสกับสิ่งอื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ คนที่เป็นที่ปรึกษาหรือว่าเพื่อนที่ใกล้ตัวนี้ก็สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าคุณชอบข้อมูลแบบนี้นะครับ ฝากกด follow ช่อง Mighty Channel เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ใน Facebook และ YouTube Mighty Channel ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบมากๆเนี่ยฝากกดแชร์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครก็ตามที่สนใจอยากติดต่อสปอนเซอร์หรือโฆษณานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาใน IG mightyptk หรือว่า Inbox TikTok นี้ได้เลยนะครับ รับโฆษณาและรีวิวสินค้าทุกชนิดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ